ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ มื้อนี้สิมาอัน คั้น คั้นน้ำส้มค่ะ ด้วยที่บีบบักนาวเนี่ย บักส้มหนาแล้งกับสีน้อยหน่อยๆจังซี่เด้อจ้า หน้านี่เนี่ย คั้นน้ำส้มค่ะ มา บ่มีอันแนวคั้นอันผลไม้ใหญ่กะคั้นด้วยอันนี้ก็ได้เด้อจ้า มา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  ตกวะ เห็นบ่ บึ๊บ มันยังไง โอ้ย มาค่ะมา เนี่ย คั้นน้ำส้มเด้อเห็นบ่ สว่างบ่เนี่ย คั้นน้ำส้ม ด้วยที่บีบมะนาวนะคะเนี่ย อุปกรณ์ใส่ ล้างส้มดีๆเด้อล้างส้มดีๆแล้วก็เนี่ย เนี่ยค่ะ ปาดส้มเครื่องนึง คั้นน้ำส้มวิตามินซีแต่เช้านะคะ ในมันก็เอาออก จับจังซี่เด้อเอาเอาผ้าแล้วก็นอนจังซี่ จั่ว <laughs> คั้นน้ำส้ม กินบ่เบิดใส่ตู้เย็นไว้เด้อค่ะ มาค่ะมาค่ะ คั้นน้ำส้มวิตามินซีแต่เช้านะคะ เห็นบ่ คั้นน้ำส้ม พูนน่ะ คั้นแป๊บเดียวได้บักหลายหนึ่ง พริกพริกมองสองเทียได้ค่ะออกอยู่ ล้างส้มดีๆแล้วก็มาไอ้นี่นะคะ น้ำ คั้นส้มเพิ่มวิตามินซีนะคะเช้านี้ ถ้าไม่ไม่ไม่ถ้าไม่ว่าวิตามินซีมันน้อยก็มะนาวมาบีบให้เปรี้ยวไปอีกนะคะ เพิ่มบีบมะนาวเพิ่มไปอีกก็ได้นะคะถ้าว่าวิตามินซีมันน้อย กลับไปกลับมาหน่อยนะคะ ง่ายๆค่ะ เห็นไหมล่ะคะ เต็มนี่เลย ถ้าเราจะหวานเราก็ใส่น้ำตาลลง ถ้าเรา เพิ่มความเค็มก็ใส่เกลือลงสักนิดนะคะ แต่ช่างซ่าไม่ใส่อะไรทั้งนั้นค่ะ จะเพิ่มหวานก็ใส่น้ำตาล จะเพิ่มรสชาติให้มีเค็มหน่อยก็ใส่เกลือค่ะ แต่ช่างซ่าไม่ใส่นะคะ ช่างซ่าจะดื่มสดๆค่ะ เนี่ยค่ะ drinks น้ำส้มนี่หวานอยู่ค่ะ ไม่ไม่เปรี้ยวก็เลยไม่ต้องเติมน้ำหวานแล้วก็ไม่เติมเกลือนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะกรอกใส่ตู้เย็นนะคะ ให้คนในครอบครัวทานนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ